สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สู้คนกับพี่น้องนะคะ พบพ้อกันอีกเช่นเคยกับช่องอีสานคนไกลบ้านค่ะพี่น้องวันนี้พาทุกคนมา เก็บบักมันฝรั่งค่ะพี่น้องหลังจากที่เราปลูกได้สามเดือน หัวปันว่าไข่เต่าพี่น้อง วันนี้ก็อาการโอเคแล้วนะคะ เพื่อนๆวันนี้มาขุดมันฝรั่งกัน เป็นคนปลูกเองก็ต้องขุดเองค่ะพี่น้อง โอ้ อืมพี่น้อง เฮ้ย ว้าว ใหญ่ปะค่ะ ห่อนเพื่อนพี่น้อง มันก็สิเป็นต้นจังซี่เนาะค่ะเนาะต้นมันฝรั่ง เขาลงหัวแล้วก็ถอนต้นออก หัวก็สิอยู่ข้างล่างพี่น้องนะ แบบนี้เลยค่ะ ปลูกว่ายากเด้อค่ะเด้อคลิปปลูกมีไว้ให้เบิ่งแล้วนะคะ มันฝรั่ง สามเดือนได้เก็บผลผลิตจ้า
ใส่รถ เอาใส่รถแล้วไปเทไว้ฟังผลพี่น้อง อันนี้เก็บใส่เลยครับผม เก็บใส่แบบนี้เลยนะครับ หัวเน่าก็มีเด้อพี่น้อง เน่า เน่าอันนี้ก็เน่านะนี่
ไม่เน่า
เป็นรู
ดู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 นี่ค่ะ นี่
โอ้ย
นี่พี่น้อง
อืม
เอาไปปลูกบ้านเฮาเด้อค่ะปลูกบ่ยากเด้อ
ปาดหัวใหญ่เลย
บันไข่เต่าค่ะ
อันนี้บ่เอาเน่า
นี่พี่น้อง เอาล่ะ ว่างอยู่แบบนี้เลยนะจ๊ะเนี่ย หัวใหญ่ค่ะ นี่ก้อยกับพี่เดปลูกเด้อค่ะนี่เด้อ
สามเดือนนะครับเก็บ
สามเดือน
ต้นเพิ่นเริ่มตายเนาะเฮาก็เก็บเนาะ
อืม อืม
หัวแบบนี้นี่
ต้น
วิธีปลูกก็ ลงให้พี่น้องเบิ่งได้ครับผม
เดี๋ยวใส่บักจกหน่อยขวด ทีนี้เป็นต้นเพื่อนพี่น้อง
<laughs>
อืม
ก็รอแค่เลยอยู่
อืม อืมพี่น้อง นั่นล่ะ ปลูกแค่เอาซีกเดียวปลูกได้ค่ะเด้อ
คำจาหรือว่ามันฝรั่งนะครับ มันฝรั่งเกาหลีครับพี่น้อง
เบิ่งในพี่น้อง
เปิด ต้นนี้ดกครับไม่ถึงหัวใหญ่ต้น
โอ้ล่ะ โอ้ล่ะ
หัวเน่าก็มี
อืม หัวเพิ่นเน่า เบิ่งในพี่น้อง โอ้ล่ะ ว้ายใหญ่ครับ
แค่สามเดือนนะครับ
อืม
ไปไปเทกันพี่น้อง
สามเดือนด้วยนี่ค่ะ นี่เขาปลูกแค่นี้เอาแค่นี้ปลูกนี่
อืม ตัดเครื่องปลูกพี่น้อง
อืม ให้หัวดูก่อน ปลูกมันฝรั่งน้ำกันจ้า
หัวใหญ่ๆ
ฮ่า ฮ่า ทุกคน
ไปเดี๋ยว มาพี่น้อง มาเฮ็ดน้ำกันครับ
อันนี้เป็นพันธุ์มันนะ
อันนี้พัน
เรื่องเดียว
ปาด โคโลเกเรอยู่ หัวใหญ่ก็ใหญ่ครับ
พูดละ โคตรใหญ่เลย <laughs> โอ้ย ดูสิคะทุกคน โอ้มันเหมือนไข่ไก่เลยนะคะ นี่ดูสิคะนี่ โอ้ ดูสิคะ นี่
มันฝรั่งเกาหลีนะครับอันนี้เน่าพี่น้อง เน่าครับที่
เดี๋ยวค่อยเอาไปเทศต่อ
น้อยก็มี
ไปปลูกบ้านเฮาอยู่ดอกพี่น้อง
มันเอากัน ปลูกว่ายากครับปลูกง่ายมาก
อืมนัก
อืม
ดูสิคะทุกคน มันเยอะมากเลยนะคะ
หญ้าก็หลาย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน
พี่น้อง มันอยู่อย่างสี่เลย นี่ครับ ไปต้มกินกระแซบด้วยพี่น้องนะ ไปต้มใส่เกลือซื่อๆกระแซบครับผม เห็ดของหวานก็ได้ เอาไปทอดกระแซบ
ทอดเป็นมันฝรั่ง
เห็ดมันฝรั่งเฟรนช์ฟรายกระแซบ
เป็นฝ้าย
พี่น้องเพิ่นอยู่จังซี่เลยครับ อยู่แบบนี้เลยครับ นี่พี่น้อง อยู่รถว่าพี่ก็ได้ต่อ แมนเมดล่ะพี่น้องสุดพูนไกลๆพุ่นครับพูนสองทางเลยพี่น้อง บ่แม่นทางเดียวครับสองทางเมดมือแล้วครับมื้อนี้ ไปไปเรื่อยๆเฮา ทำไปเรื่อยๆนะครับแกก็ปล่อยให้เราทำนะเท่าแก่นะครับ เพิ่นบ่มาเล็งนะครับผมดีอยู่
เล่นหนึ่งเงินมันอยู่ไหน
บ่รู้บ่ได้เอามาเลย เรามาให้จักอัน ยังไม่ได้จับเลย นี่พี่น้อง ปลูกง่ายๆนะครับปลูกบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ มันฝรั่งนี่ปลูกง่ายสุดล่ะพี่น้อง ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วเด้อครับ วิธีการปลูก มันฝรั่งเนาะพี่น้องไปหาเลื่อนมือครับผม นี่ครับอยู่อย่างนี้เลย
อือหือ
โอ้โห
เหมือนไข่เต่าเลยค่ะทุกคน
โอ้โห
โอ้
โอ้
อืม
หน่อยๆก็มี
หน่อยๆก็มีเด้อพี่น้อง ถ้าเราเวลาปลูกเราต้องเอาดินกลบด้วยค่ะ เวลาหัวเพิ่นขึ้นมามันจะเป็นสีเขียว จะไม่อร่อยเขาจะไม่กินกันนะคะถ้าหัวมันฝรั่งสีเขียว
จั่งซี้บ่ดีครับ เขียวๆจั่งซี้บ่ได้
นี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันว่าได้น้อยได้หลายปานใด
ไปพี่น้องเฮ็ดงานต่อครับผม
ฟังทางนี้เสร็จแล้วค่ะพี่น้องบัดที่นี้เราก็สิเก็บใส่รถเข็นเอาไปไว้กองร่วมกันไว้ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือมันฝรั่งเด้อค่ะเด้อ ก็สิเป็นคือยังไข่เต่านี่แหละพี่น้องว่างเคลอเคเลอยู่
หัวใหญ่ หัวหน่อยหัวใหญ่สมกันไป
หัวน้อยหัวใหญ่ผสมกันไปนะคะ
ฮ้อนพี่น้องฮ้อนแห้งมือ
เพื่อนๆบางคนก็อาจสิเคยเห็นเนาะค่ะเนาะวิธีการปลูกนะคะ
ตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
สามเดือนที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ปลูกพร้อมกันกับเมลอนเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้แค่ปลูกแซมนะคะปลูกแซมเฮาเมลอนซื่อๆได้อพี่น้อง
ข้าง
ปลูกเฉพาะด้านข้างนะคะก็ได้ได้ว่าแม่นหน่อยๆได้อพี่น้องอันนี้แค่ข้างเดียวนะคะ
ไปแล้วรถหนึ่ง
เอาไปแล้วหนึ่งรถ หนึ่งรถเข็นเอาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ฮ้อนพี่น้องเบิ่งเหงื่อ เหงื่อสัตว์ออก
เก็บสองคนคือเก่าพี่น้องปลูกกับปลูกสองคน เก็บก็เก็บสองคนคือเก่าเช่นเคยนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ไปใส่บุ เปิดตู้เย็นตึ๊บปั๊บตึ๊บปั๊บอยู่
มื้อนี้อากาศก็ร้อนคือเก่าค่ะ อากาศร้อนคือเก่า
ตั้งแต่ไปเข้าไปในตู้เย็นทั้งผัวทั้งเมีย เห็นเปิดตู้เย็นอยู่ตึ๊บปั๊บตึ๊บปั๊บอยู่ เห็นยังบุ
รถก็ล้อเดียวคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้อง
โลดเดียวกัน
พี่น้องว่าเมลอนเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
สิร้อยกินจักหน่อยอยู่พี่น้อง ร้อยลักกิน <laughs> ย่านแต่ลักกินของเจ้าของไงเดิน อย่ามากินของกูเด้อมันมีต้นละหน่วยว่าซั่น ย่านแต่หลักลักกินปลูกกับปลูกเองเสียของเนาะ ปลูกกับปลูกกันอยู่สองคนบ่มาปลูกซอยเฮา
ข้อยกิน
ลักกิน ย่านแต่เฮาลักกินของเจ้าของ
ข้อยกินก็สิเป็นหยังเนาะข้อยปลูกแหม
เฮาปลูกเฮากินก็สิเป็นหยังแม่นบ่พี่น้องเนาะ
ซ้ำของข้อยตัวข้อยเป็นคนปลูกเนาะ
ลักกินก็สิให้เจ้าฮู้อยู่บ่ข้อยลักกินก็ยังว่าลัก อย่ามากินเด้อ มีต้นละหน่วยเพิ่นว่าเว้าลัดไว้ก่อนหมดเด้พี่น้องนะ บ่ธรรมดานะแค่ผู้หญิงเนาะ เออก็บ่กินล่ะผู้ใดสิจังไรเป็นลักกินปานนั้นเนาะ
นี่เด้หัวนี่
ถ้ามันเหลือมันหยังเวลาตัดก็สิกินอยู่ดอก อย่าไปกินเด้อมีต้นละหน่วยพุ่นน่ะลัดเว้าลัดเฮาไว้แล้ว <laughs> มาพี่น้องมาเก็บมันนำกันซ้ำแล้วครับ เฒ่าแก่แล้วเวลาตัดมันก็แบ่งให้กินคือเก่าล่ะพี่น้องดีโยพูดถึงนะ
กินจนเหลือพู้นล่ะ
มันเหลือ
เราเว้าเล่นซื่อๆ
แล้วบ่เล่นซื่อ ย่านมันบ่อนแก่มันหยังเฮาไปตัดจังซี่นะ แต่ตัดอีเลียนก็บ่ว่าดอก
นี่นี่เอาหน่วยนี่ลงมาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
โอ้ย โอ้มีหอดอยู่นี่ตัวเดียว
แย่งสารอาหารเขา
โอ้พี่น้องมีหอดอยู่นี่อีก นี่อันนี้หน่วยรักมัน อันนี้เอาทิ้งนะครับตึ๊บ
ไป
บ่ทันแล้วแก่แล้ว
ลาพี่ลาน้องซะ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องอีสานคนไกลบ้านด้วยพี่น้องเด้อสาวก้อยบ่าวเดนะครับผม อีกคือเก่าล่ะพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่าล่ะไม่ได้ก็ได้ แดดครับมื้อนี้ แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อีสานคนไกลบ้านครับ เพื่อ ตั้งแขก เก็บของออกมาเลย